ได้ทุกอย่างนะครับ แล้วแต่คุณจะนำไปประยุกต์ใช้เท่านั้นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลักสูตรของผมนะครับ ของผมผมสอนเนี่ยคือมันเป็น Hypnosis เอ็น แอล พี นะครับ หมายความว่า base หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมยืนพื้นมาจากฝั่ง เอ็น แอล พี นะครับ ผมเลือกที่จะไม่ไม่ใช้ base พื้นฐานของ hypnosis แบบ old school คือ hypnosis เนี่ยมันมีหลาย เนื่องจากนะ hypnosis นะครับ มีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ มันแตกออกไปเยอะมากครับ หลายแขนง มีทั้งแขนงแบบอิงอภินิหารก็มีครับ มีแบบแบน psychoanalysis จ๋าเลยก็มี ผมเลือกที่จะเป็นอธิบายแบบ เอ็น แอล พี เพราะว่าผมเท่าที่จากประสบการณ์ของผม แล้วก็จากสไตล์ของผมผมพบว่าแบบ เอ็น แอล พี เนี่ยมันมันจับต้องได้นะครับ มันจับต้องได้ มันพิสูจน์ได้นะครับ จากการพิสูจน์จากคลินิกของตัวเองเนี่ยครับ ในการใช้กับคนที่เขามาเป็น client กับเราเนี่ย เราพบว่าวิธีการที่จะสอนต่อไปนี้เนี่ยมันเสถียรนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้แล้วมันเกิดผลนะครับ ใช้แล้วมันเกิดผล หลายๆรายนะครับ พูดด้วยความภาคภูมิใจว่าไปรักษาที่อื่นมาไม่หายนะครับ มาเราเนี่ยแหละครับเป็นนักเก็บกวาดนะครับ แต่ว่าเราก็มีขอบเขตของเราเหมือนกัน โอเคนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ตัว hypnosis เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับ คุยถึงเรื่อง เอ็น แอล พี ก่อน เอ็น แอล พี คือ basic ที่พวกเราจะใช้กันนะครับ ถ้าเรียน เอ็น แอล พี มาแล้วก็ถือว่าฟังซ้ำกันไปนะครับ
แล้วสรุปเดี๋ยวนะคะโทษค่ะคอร์สนี้คือ Hypnosis หรือ เอ็น แอล พี นะคะ
เป็น hypnosis ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันมีฐานบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้จาก เอ็น แอล พี ก่อนนะครับ ทีนี้ เอ็น แอล พี คืออะไร เอ็น แอล พี คือ Neuro Linguistic Programming นะครับ การโปรแกรมด้วย Neuro Linguistic ภาษาของระบบประสาท ตัดคำว่า programming ทิ้งไปก่อน programming ก็คือการโปรแกรมครับ การกำหนดไอ้ใช่
ใส่มันเข้าไป
การกำหนดตารางการทำงานของมันอย่างเป็นระบบระเบียบ เราตัดคำนี้ทิ้งไปก่อน หัวใจของมันมันจะอยู่แค่คำว่า Neuro Linguistic หรือว่าภาษาของระบบประสาท ซึ่งมันหมายถึงกระบวนการสื่อสารของระบบประสาทมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมถามคุณว่า อ่า เย็นนี้คุณจะทานอะไรนะครับ ในหัวของคุณนะครับ มันจะไม่ได้มีคำตอบขึ้นมาในทันทีนะครับ แต่มันจะประกอบไปด้วยภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย มันจะเริ่ม expand ออกมา อย่างเช่น คุณอาจจะถามตัวเองอีกสักครั้งว่า เอ๊ะ เย็นนี้ฉันจะทานอะไรดีนะ จากนั้นภาพของร้านอาหารในก็จะเริ่มถูกสร้างขึ้นมาในหัวของคุณ ภาพของประสบการณ์ของอาหารเย็นในมื้อที่แล้วแล้วถูกสร้างขึ้นมาในหัวของคุณ ภาพของร้านอาหารที่คุณอยากจะไปทานที่คุณคาดหวังว่ามันจะดี ถูกสร้างขึ้นมาในหัวของ